สวัสดีครับพี่น้อง เมื่อนี้มาเบิ่งแปลงมันเด้อครับ2 เดือน อีก3 มื้อสิครบ3 เดือนครับ2 เดือนก็อีก27 มื้อครับ ตั้งแต่ปลูกมาบ่ค่อยได้เข้ามาเบิ่งเด้ครับ หญ้าก็บ่ได้เสียใส่ปุ๋ยแล้วก็แล้วเลยครับ มันประมาณเพียงนี้ครับ เดี๋ยวเด้อครับเดี๋ยวสิกลับกล้องให้เบิ่ง เบิ่งเด้อครับ กลับจังไดล่ะครับกล้องบัดนี้โอ้ยตาย เบิ่งหัวเลยครับเดี๋ยวสิขวดเบิ่งหัว ว่าสิมีหัวบ่มัน ขวดเบิ่งสดๆเลยครับ มีหัวบ่หัวบ่ มัน2 เดือนกับ27 มื้อเด้ครับ เบิ่งนะครับ นี่ครับหัวมัน2 เดือนครับ2 เดือนกับ3 เดือน หญ้าบ่ได้เสียเด้ครับ สิมีหัวบ่3หัวบ่ ขวดสดๆเลยครับ โอ้นี่ครับหัว นี่ครับมัน สิเข้า3 เดือนครับ สิมีหัวบ่ หากขาดนะครับ ธรรมดาก็บ่อยากแตะต้องครับ แต่ว่าเมื่อนี้เขียนหัว นี่ครับเบิ่งหัวมันนะครับ โอ้ นี่ครับหัวมันครับ โอ้ เบิ่งครับ นี่ครับ อันนี้มันที่เขา3 เดือนนะครับเบิ่งหัวนะครับ ที่มีบ่ทาง อยู่ทางนี้ก็มีครับหัวอ้อมเหงาเลยครับ ป้าดพี่น้อง เบิ่งครับเอาเบิ่งซ้ำนี้ได้ครับ เบิ่งหัวได้ครับ พี่ครับเบิ่งหัวครับ อันนี้มัน3 เดือนนะครับ ผมว่าสามารถขุดขายได้เลยเด้อครับ เบิ่งครับนี่ผมมือผม ใหญ่เด้อครับ พี่ครับ กำปาด นี่ครับมันที่เขา3 เดือนนะครับมัน2 เดือนครับนี่ เบิ่งพี่น้อง พันร่วมครับ